ขบวนเรือไฟสวยงามนะคะกำลังจะเคลื่อนมาสู่สายตาท่านประธานแล้วก็ผู้มีเกียรติ ทุกท่านในวันนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้ชมการแสดงของลูกๆจากโรงเรียนบ้านดงหลวงนะคะตำนานรักนางไอ่ผาแดงเบิ่งแยงเรือไฟไหลเซิงบั้งไฟบุญบ้านเฮาและการแสดงแสงสีเสียงปกรณำแห่งศรัทธาไหว้สาพญาเต่างอยนะคะโดยนักแสดงกิตติมศักดิ์นะคะ ท่านนายอำเภอกฤษสมปัทุมพร้อมด้วยคุณนายตลอดจน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะท่าน ชันชัยงอพาลาอีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็นักแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ในชื่อชุดปกรณัม นะครับปกรณัมแปลว่าอะไรครับคุณสิริภาครับ
แปลว่าการ
รวบรวม
รวมเรื่องราวต่างๆเมื่อสักครู่นั้นเป็นเรื่องราวของ
มาไว้ เดียวกัน
อำเภอเต่างอยนะคะเราได้ทราบ
ครับก็คือสรุปให้เห็นว่า
ใช่ค่ะ
เต่างอยเป็นไปเป็นมาเช่นใดนะครับเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
อยู่ที่
การมาตั้งถิ่นฐาน
มหาชัยกองแก้วเลยทีเดียว
จำได้ว่าชื่อพ่อสาแม่ลาอะไรสักอย่างหนึ่งดิฉันจำไม่ได้แล้วล่ะนะคะ
พ่อวงจันศรีครับครับผมจำพ่อวงจันศรี
อ๋อค่ะ ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษของเรานะคะที่มาตั้งถิ่นฐาน
ครับ ใช่ครับ
ในดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้นะคะ
แห่งนี้ครับหลักๆเลย3นามสกุลนะครับที่ครูสกลนครบอก1งอยจันศรี
งอยจันสี
งอยผาลา
และก็งอยภูธรนะคะ
และ งอยภูธร นะครับสำหรับงอยอื่นๆก็แตกออกมาเต่างอยนั้นมีนามสกุลคำว่างอยอยู่7งอยหน้า
เจ็ดงอยงอยล่าด้วย
5 งอยหลัง นะครับ
<laughs> อ๋อค่ะ
7งอยหน้า5งอยหลัง7งอยหน้าคืองอยภูธร
ใช้คำว่างอยอยู่ข้างหน้านะคะ
งอยจันศรี งอยกุดจิกงอยปัดพันงอยล่างอยแพง
ค่ะ แล้วงอยหลังล่ะคะ
ผงงอย
โอเคค่ะ
พรมงอยจิอุ่นงอยเป็นต้นนะครับ
คนนี้รู้จริง <laughs> ดิฉันไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณครูฮิรันนะคะที่ให้ความรู้
นะครับ เรา
มากมายหลายอย่าง
ก็ส่วนหนึ่งครับที่
ค่ะ
มาทำอาชีพที่อำเภอเต่างอยเราก็ต้องรู้ไว้นะครับคุณสิริภาครับ
ดิฉันเป็นเพียงแต่ผู้ฟังเท่านั้นนะคะความรู้อะไรต่างๆต้องเป็นท่านอาจารย์
ครับ